ายดีเขาซื้อน้ำทิพย์ดื้อหรืออื้อสายยาว่าน้ำทิพย์สายดีด้องดองกะไดเนาะอืมอยย่เพียงแต่16ปีเท่านั้นเด้อขายออนไลน์มาประมาณเกือบ2ปีแล้วตอนนี้เป็นเฮดุลักสำรับสปปลาวดื้อทีมเจไอสายปังอืมกะเป็นเฮตุลักตัวน้น้อยอ,อกอ,อกแอบแอบเนาะสบายดีซูเปอร์เด้ออายุ2 1ปีแล้วเนาะ ความรู้สึกตอนขอเข้ามาอยู่เมือง entering, แรงเนาะตั้งแต่ทำอิดเลยแมนรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ผูกคนในทีมพนานมีให้ก็คือการต้อนัาทีอบอุ่นตั้งแต่เข้าไปในแชทกลุ่มทำอิดเลยแล้วก็ต่อมาก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าโชคดีรู้สึกโชคดีที่ว่าเข้ามาอยู่เมืองแรงแลวก็รู้สึกครอบใจมูที่ว่าส่วนเข้ามาเป็นตัวแทนตัวแทนเมืองแรงและก็รู้สึกขอบใจตัวเองที่ว่าตาสิ้นใจที่เข้ามาอยู่เมืองแรงและก็แน่นอนว่า ขอบใจเมอแรงขอบใจซีออที่ว่าเห็ความหู้สึกขอบใจรูสึกแบบหูซึกดีใจนะแบบตื้นตันใจรู้สึกดีแบบทุกอย่างเลยคือตั้งแต่อยูเมลแรงมานะมีความรู้สึกว่าโบเหงาแล้วกับบเศร้าเลยมันชีวิตแบบบางมือที่เฮาท้อสิเนาะมันก็นยังมีข้อความที่แบบว่าจากซีอีโอโนชิมาทักมาเฮาทุกเศร้าว,ว่ะคือมอน,นี้ขอให้มีความสุขเด้อจะเชื่อนะสำนี้นะนนะเฮาก็มีม,มีกําลังใจในการเฮดเวียกแล้วอือต้องให้แบบเขาได้ขายหน่อยขายหลายอย่างก็ยาแต่ว่าเขาหูว่าเขามีข้าอยู่ข้างๆนะ มีแบบเมือแรงที่คอยสนับสนุนเขาค่ะนะทุกคนคอยหนุนหลังเขาทุกคนอยู่ทั้งข้างเขาแล้วก็พร้อมที่จะสูปป้ไปนาเขาค่ะนะเอพอพาหู้นํันันนะเขาก็คือแบบมีกําลังใจในการไปโตแล้วแมนพร้อมรู้ออบปุลพร้อมซส้กทีคือครอบครัวความสื้อทีแปลกใหม่คือเปิดโลกใหม่ให้เขาเลยเพราะว่าเขาเองก็ไม่เคยคเยัมากรแต่ได้มาอยู่บนนั้นแล้วนะมารู้สึกแบบเปิดโลกใหมให่คนะ่ะแล้ก็สอ,อนหล,หลายๆอย่าง อาก็รผู้สึกแตกตา่างคือนลาจากทำแรงแล้วก็เข้าอีแบน์หนึ่งแล้วมันก็รู้สึกแบบก็คือแมแรงแมแรงแตกตา่างใช่ไหมผู้สึกที่ได้มาอยู่แบน์มือแรงวะคือผู้สึกว่าประทับใจโคตรผู้สึกว่าแบบเขาเทนยางดีเทนตั้งแต่ตอนเที่ยวคันงด้สต็อกเครื่องเลยเซิ่งเขาให้แบน์มือแรงให้ก่อนที่จะแบบลงสต็อกให้ยงให้ความเส้อใจให้แบบ ความเป็นมิตรให้การเทนการสอนที่ความฮู้โค้ดหลายเทคนิคกันในไอจีเจาละลดไในปี2002ันสิบสอ้ก็คือมีความคิดและมายเซต่ดีในการเข้าขายไอจีเป็นคนหนึ่งที่ขายไอจีมาโดนแต่บบ้ฮู้เทคนิคย่างหลายฮู้แต่ว่าแต่ก่อนหันเป็นคนที่ไม่เซตเยีย่ๆมมากเออเป็นคนที่บูมีไม่เซตบูมีคอนเทนต์บุมีอย่างเลยแต่พอได้เข้ามาอยู่แบบนี้บอกเลยว่าระบบดีแฮงก็คือประทับใจในระบบแบบหลังบ้านโค้ดโค้ละกัน เทดให้มีไมค์เซ็นมีคอนเทนต์แบบมีกันเชื่อว่าตัวเองงามตัวเองเ็ดได้ซึ่งจะเเ็ดให้มีเอ็นเตอร์จีไม่การขายมีพลังงานการขาย,ขายหลายขึ้นเออซึ่งเหปนะเขาแบบมั่นใจว่าเขาสวยเขางามเขาก้าลงสตอรี่มีความมั่นใจในการเออแบอบสนซีนะหลายขึ้นเซิงบอกเลยว่าต้องขอบใจทั้งแบบแรงโคตดโค้ดเลยจากเด็กทีเคย เอาเงินแนม,มาเป็นต้นถึงเนาะก็คือปัจจุบันสามารถหมุมเนเงินได้แล้วเกือบครึ่งกว่าแสนบาทนั่นเองเนาะก็คือผู้ซึ้ว่าภูมิใจตัวเองโคตรที่ได้ผู้จักวิธีการหมุนเงินเพิ้นธนาเข้ามาในวงการขายออนไลน์ตัง้งแต่อายุ13ปีเลยลองพ่ลองถือมาโคตรหลายขายมาหลายแบรนด์เนาะทุกคนจนได้มาเจอแบรนด์เมลแรงก็คือผู้ซึ้ว่าโค้ดว้าวและก็ะ ถือใจและประทับใจในระบบหลังบ้านของแบนมือแรงเนาะโมทิมแม้กระทั่งตัวแทนน้อยๆซวยโสนการตลาดและการซวยปรับไม้เซตของเฮาให้ดีขึ้นเข้าถึงการขายได้หลายขึ้นเลยอยากสวนทุกๆคนนอมมาเป็นตัวแทนมือแรงน้ำกันเพราะว่า โมเมนแต่การต้อนหับอย่างดีได้คือทุกอย่างทีซีโอเพิตมาให้นะบอจะเป็นแบบระบบบอเผนการเอียงต่างๆนะทุกอย่างแมนซีโอแมนนจัดมาให้เบิดแล้วเนาะเฮามีนาทีเพียงแต่เหตุเท่านั้นเขาฟังแล้วก็เก็บไปเหตุตามคือมันจะปังแน่นอนมันดีฮะนะวพวกคนพู้สิว่าจังไก่ก็คือรวมๆแล้วมันดีมันดีไปบมดทุกอย่างเลยเขารู้สซึกแบบตื้นตันใจ ตื้นตันใจแห้งๆแล้วกแบ,บอยากให้ทุกคนมาได้สัมผัสความรู้สึกนี้คือกัดยังให้มาเฮียนฮู้เป็นน้ากัอยังให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่าซีโอทุกคนนะบได้เบิงตัวแทนเป็นตัวแทนบได้เบิงแบบตัวแทนน้อยตัวแทนใหญ่อย่างชินาบมีก็คือเพราะว่าซีอโอนะ เพิ่เบิ่งตัวแทนทุกคนเป็นครอบครัวเขาเป็นครอบครัวเดียวกันทุกคนจะบ่ถูกปล่อยไว้ท้้งหลังจะบ่ถูกทิมไว้ท้างหลังแน่นอนอยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันวันที่นี้เขาจะเปิดทับตัวแทนรุ่นที่ีเนาะทุกคนสามารถสมัครเข้ามาได้เลยเพราะว่าเขาจะจำนวนจำกัดด้ยทุกคนต้องรีบสมัครเข้ามาเลยมันเป็นครอบครัวเดียวกันทงพองว่าทำกับท้มกันแน่นอนไปจะมีแต่ความโูดสิ่งใหม่ๆให้กันสำหรับผู้ใดที่ปิดไหมคะมือใหม่ที่ เคยถึกแมท,มทีมเทแมทีมทิมบอกเลยว่ามายู่แบนเมือแรงบอกเลยว่าค่ะเจ้าดูแลอย่างดีทั้งระบบหลังบ้านการแช้แต่งเตืซอโปรไฟล์อย่างสินะบอกเลยว่าดีเฮเปิดเลื่องซีเท่านั้นไผที่อยากมาเป็นตัวแทนฟังสบปอลาของเฮปนอสายดีดองดองแบบนี้ก็คือมาได้นะจ๊ะเข้ามาเทนเบิรงเดอแล้วเซีวัวมันดีแนวไหนก็คือสุดท้ายแล้วก็คือเปิดฮารดเดิน เปิดหาตัวแทนรุ่นซีเดอร์เดือนสิงหานี้เนาะที่หนึ่งหาที่สิบสิงหาทานั้นเดอและสําหรับผู้ใดที่กําลังมองหากําลังเบืองหางานขายออนไลน์แต่บวหัวจะเริ่มต้นแนวใดดีเพื่อแนะนําเลยเนาะให้มาลองในระบบมือแรงได้เพราะว่ามือแรงะนะจะสอนทานเองเนาะทานทานเหตุบ๊เป็นและจะเข้าใจแล้วก็เข้าถึงงานออนไลน์ได้ดีขึ้นแล้วก็ลงหางงานออนไลน์เลยวันที่หนึ่งหาวันที่สิบสิงหานี้ เขานั้นเนาะเขามาเป็นครอบครัวเมอแรงน้ำกันได้เด้อแล้วามาพบกันวันที่หนึ่งเดือนแปดน,นี้เด้อทุกคน we love มือแรง we love มือแรง we love ม m e อแรง